สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผู้เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำข้อมูลล่วงหน้าในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ เกี่ยวกับตู้กาชาปองนะครับ ซึ่งเป็นตู้ล่างนะ ก็มีการปรับปรุงนิดนึงนะสำหรับตู้ ที่ ให้ผู้เล่นมีโอกาส มากขึ้นนะครับ ในการได้ของรางวัลนะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับสำหรับตู้กาชาปองตู้เหลือง อันนี้นะครับตู้กาชาปองตู้เหลืองนะครับ คำสั่งที่2คือคำสั่งอะไรวะช่างมาแล้วกันไม่สนใจ เรากดดูคำสั่งแรกนะครับ นี่เห็นไหมก็จะมีแท็บ เพิ่มขึ้นมานะครับ ด้านซ้ายนะ อันแรกก็เป็น สุ่ม5ครั้งนะครับได้บัตร voucher 30 ใบ อันที่2มันคืออะไรเดี๋ยว เราลองมากดกันดูนะครับเพราะว่า ภาษาจีนผมก็ไม่อยากเดาสุ่มนะ อันที่3ก็เป็นหินนะครับ เราลองมากดสุ่มกันดู เอาแค่15ครั้งพอ นะครับ อ่ะ พอละ ดวงไม่ออกเลยนะกาชาปองไอตัวบวก 1% ถือว่าดวงซวยแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้เราก็กดมาถึง15รอบละ ครับก็กดรับไอเทมของรางวัลได้เลยนะครับ กดรับออกมา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไร อ่ะเดี๋ยวเรากดใช้นะ อ๋อเป็นกล่องแรก ไอเทมวัตถุดิบนะครับ ก็เป็นแลกกองทรายได้6กองแลก หินคริสตัลได้20ได้20เหรียญเหรียญคริสตัลได้20เหรียญแล้วก็ไอตัว กล่องการ์ดได้20กล่องนะครับ ถือว่าคุ้มไหม ก็ถือว่าเป็น เอาไงเดียเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เป็นเซอร์ไพรส์อ่ะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ ผู้เล่นที่กดกาชาปองประจำนะครับ นะ อันที่จริง คือถ้าจะให้คุ้มก็คือเลือกกองทรายดีกว่ากองทรายสีแดงๆตรงกลางนะครับ เพราะว่ามันต้องซื้อแคชอย่างเดียวส่วนไอ้2อัน ก็คือเหรียญคริสตัลกับกล่องการ์ดมันสามารถหาได้ในเกมอยู่ละ นะ อ่ะ ก็ ตู้กาชาปองนะครับกับรางวัลพิเศษที่เขาปรับปรุง มาเพื่อผู้เล่นนะ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้อันนี้ผู้เล่นเพื่อนๆก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับ แต่ถ้าผมมองก็คือถ้ากดกาชาปองประจำอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษแล้วกันมอบให้ผู้เล่นนะครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ การปรับปรุงตู้กาชาปองสีเหลืองนะ คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าก็ อยู่ที่ผู้เล่นนะครับว่าจะตัดสินยังไงนะครับ แต่ผมก็บอกว่าส่วนตัวนะ คือไม่ได้กดกาชาปองบ่อยนะครับนานๆโคตรกดทีหนึ่ง ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ เราไม่ต้องไปเสีย คอน BTC คอนซื้อกองทรายเพิ่มนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษเพิ่มเข้ามานะ แต่ก็นะก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับกาชาปอง ที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเท่านี้นะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ใน วันต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ